So we get report from the TMAC and then they'll send it to you, okay? To make sure that you receive.
And then I will send back like
Okay.
the RFI as per normal.
ค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ AOT ประจำประเทศไทยค่ะ เข้าพื้นที่บ้านสายโท10ใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 พื้นที่ที่กำหนดไว้ตามมติการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา หรือ GBC ในหัวข้อความร่วมมือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน เพื่อสังเกตการณ์และติดตามความคืบหน้าการดำเนินการในพื้นที่ชายแดน โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้มีขึ้นภายหลังวันที่ 30 ตุลาคม ที่หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 ของไทย ไม่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายทหารกัมพูชาเท่าที่ควร ในขณะเข้าปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแผนที่ได้ตกลงร่วมกันไว้
ที่เป็นรองผู้พัน
ค่ะตอนนี้ค่ะ คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ AOT ประจำประเทศไทยค่ะ เข้าพื้นที่บ้านสายโท10ใต้ค่ะ หลังจากที่ทหารไทยค่ะ เข้าปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ค่ะ และมีทหารของกัมพูชาค่ะ เข้ามาขัดขวางการดำเนินการค่ะ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นหนึ่งในพื้นที่ตามข้อตกลงการประชุม GBC เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ครับอันนี้ก็ขออนุญาตทำงาน
So this is the patrol line from the Cambodian side, which is in our area, but they allow us to do the demining in this area, okay? But the process to do the demining, so we need to put like some mark and a lot of marks for safety. Okay.
I think that's all I need
All right.
for the time being for the report.
Okay. Thank you.
Thank you, sir. ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ